มาดูความคืบหน้าของอาการหมอมุกนะคะ ในวันนี้คุณมารดาพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาหรือหมอมุกก็ดีใจนะคะ ที่บุตรสาวอาการดีขึ้น โดยวันนี้นั้นสามารถที่จะรับประทานอาหารได้เอง และโยนลูกบอลให้กับแม่ได้แล้วค่ะ แพทย์หญิงพนกรอิ่มวิทยามารดาของพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาหรือหมอมุก แพทย์ประจำโรงพยาบาลพระมงกุฎเปิดเผยความคืบหน้าอาการของหมอมุกว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหมอมุกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถเดินลุกช่วยเหลือตัวเองได้ดี ล่าสุดสามารถเดินได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตร แพทย์หญิงพนกรบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจที่หมอมุกดีวันดีคืน โดยในวันนี้หมอมุกก็สามารถรับประทานอาหารเองได้ และโยนลูกบอลให้กับมารดาด้วย ขณะที่วันนี้คณะแพทย์ที่ทำการรักษาได้งดการเข้าบำบัดเนื่องจากต้องการให้หมอมุกได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่ สำหรับความคืบหน้าของคดีล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสน.พญาไทได้เข้าสอบปากคำพันเอกนายแพทย์เสกสรรชายทวีแพทย์นิติเวชเกี่ยวกับลักษณะบาดแผลของหมอมุกก่อนเข้าก่อนเข้ารับการรักษารวมถึงระยะเวลาในการรักษาบาดแผลขณะที่พลตำรวจโทจรัมพร สุรมณีผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานบอกว่าการตรวจพิสูจน์หลักฐานและวัตถุพยานทั้งลายนิ้วมือจากรถของหมอมุกผลพิสูจน์ ดี เอ็น เอ รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานได้จัดทำภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันเพื่อจำลองเหตุการณ์ให้ง่ายต่อการสืบสวนข้อเท็จจริงและเชื่อว่าหลักฐานจะเพียงพอต่อการแจ้งข้อกล่าวหาโดยไม่จำเป็นต้องรอสอบปากคำหมอมุกค่ะ